ส่งตรงจากนิวยอร์กมาถึงเมืองไทยทีเดียวนะครับสำหรับการแสดงมหัศจรรย์ฟองสบู่ยักษ์ The Gazillion Bubble Show โดยฟันหยาง นักวิทยาศาสตร์และก็ศิลปิน ซึ่งงานนี้ก็มีงาน Opening นะครับจัดไปเมื่อวานนี้เอง ก็มีเหล่านักแสดงจูงมือครอบครัวกันมาชมงานแสดงกันเพียบเลยล่ะครับ
Thank you.
โอ้ยสวยมากเลยนะคะเอาละงานนี้น้องเอ้กบุษกรก็มาร่วมงานด้วยค่ะ ซึ่งสาวเอ้กก็อ้ำอึ้งทันที เมื่อผู้สื่อข่าวเจอหน้าก็ถามถึงข่าวคราวที่ว่ากุ๊กกิ๊กกับนักแสดงหนุ่มกัปตันภูธเนศค่ะ
นะคะก็เราเจอกันในบ้านนี้มีร้างเนาะเพราะว่าเราถ่ายบ้านนี้มีร้างด้วยกัน แล้วก็เป็นซิทคอมยาวก็เลยต้องเจอกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะสนิทกันได้มีอะไรก็จะปรึกษาพี่เขาอะไรค่ะ
ศึกษาดูใจกันไหม
ก็ ไม่ยังไม่เชิงศึกษาดูใจค่ะ ก็ อันนี้ไม่แน่ <laughs> แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่โอกาสนะคะถ้าว่างก็ทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นปกติเนาะเพราะว่าเรารู้จักกับใครก็ไปทานข้าวกันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะเอ๊ชอบผู้ชายอบอุ่นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าพี่ดันเขาเป็นคนแบบเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รักงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนเขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้เราด้วยเพราะเอ๊ก็เหมือนเป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะที่เพิ่งแบบเข้ามาทำงานในวงการอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องต่างๆเขาก็จะคอยให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่กัปตันนี่คือตรงสเปคเราเลย
ก็ค่อนข้างตรงเยอะอะค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ ก็ต้องแล้วแต่ตัวพี่เขาด้วย แล้วแต่ตัวเองด้วยแล้วแต่เวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปไม่แน่เราอาจจะแบบ ไม่แน่เขาอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้ ไม่แน่เราอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่แน่เราอาจจะแบบไม่ได้ชอบเหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้หัวใจตรงกันนะครับ ขอให้เข้าใจแบบนี้กันตลอดไปไม่แน่นะครับ อนาคตอาจจะเปลี่ยนสถานะก็ได้